สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ เป็นดอกเบสิกทำง่ายๆน่ารักจ้า เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
อันดับแรกเรามาเริ่มต้นที่ฐานสี่กันก่อนนะคะ เตรียมริบบิ้นค่ะเป็นเบอร์สองขนาดความยาวที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะแม่นิดบอกเผื่อไว้ ถ้าเกิดว่าใครใช้น้อยกว่าก็ลดลงมานะคะ แต่ตัวนี้จะแนะนำวิธีทำฐานสี่ก่อนนะคะ ทีเนี้ยเราก็พับเข้ามาให้ได้ประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ ด้านสั้นอยู่ด้านบนเราก็จะทำฐานสี่กันค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับนะคะ ห่วงที่หนึ่งซ้ายมือ ห่วงที่สองขวามือ เอาห่วงที่สองคล้องห่วงที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สามค่ะ ตรงรอยพับนะคะ คล้องเส้นที่สองไว้แบบนี้ค่ะ นี่นะ ห่วงที่สี่ค่ะ ตรงรอยพับนะคะ สอดเข้ามาจากด้านซ้ายของห่วงที่หนึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ล้วงเข้าตรงกลาง ควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามา แล้วก็ทำให้กระชับ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับฐานสี่ ทีนี้เราก็จะเก็บเหรียญค่ะ วิธีการวางเหรียญลงนะคะ ดึงให้กระชับ เก็บด้านสั้นค่ะ เส้นสั้นนะคะ เส้นที่หนึ่งพับลงมา เส้นที่สองต้องเป็นตรงนี้ค่ะ เส้นที่สามด้านล่างค่ะ พับทับกันไปเรื่อยๆนะคะ เฉพาะเส้นสั้นค่ะ อ่า เส้นที่สี่ค่ะ สอดนะคะ ได้หน้าตาแบบแบบนี้นะคะ ก็กดให้เป็นรอยพับไปเลย พลิกกลับด้านมานะคะ สอดเก็บเส้นสั้นค่ะ แบบนี้นะคะ เก็บเส้นสั้นให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ พลิกกลับด้านมา ทีนี้เราก็พร้อมที่จะทำในลายต่างๆต่อไปแล้วค่ะ สำหรับในรอบนี้แม่นิดจะพาทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนถามมาจากก็เลยจะทำเก็บไว้เนาะ ทำคลิปเก็บไว้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราทำฐานสี่แบบนี้เสร็จแล้ว แล้วก็สอดเก็บมุมค่ะ แบบนี้นะคะ เข้ามา แบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านเลย แบบนี้นะ ครบสี่ด้านดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับพอดี ทีนี้เราทำเกสรตรงกลางก่อน เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้แบบนี้ ดึงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็โยกไปอย่างนี้ แล้วก็สอดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้นะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่า เรียบร้อย ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เตรียมริบบิ้นสี ที่เราชอบค่ะ จำนวนสี่เส้นความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาสอดลงตรงนี้ค่ะ สอดลงตรงนี้เลยนะ ให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องออกมามาก แบบนี้ ค่ะ เมื่อครบทั้งสี่ด้านหน้าตาแบบนี้ทีนี้เราก็พับ เกสรค่ะ ดึงมาด้านขวาแล้วก็บิดกลับขึ้นมาด้านบน แล้วก็สอดลอดตามเส้นสีชมพูตัวนี้มาเลยนะคะ กดไว้เบาๆเพื่อไม่ให้มันถอยออกมาด้วย ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะทุกคน ดูอีกทีนะ ดึงมา แล้วก็บิดขึ้นมาด้านบน แล้วก็สอดลอดมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นออกมาด้านนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สามารถใช้กับทุกแบบของริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า ได้หน้าตาแบบนี้ ไม่ได้เคยพาทำคลิปไว้แล้วนะคะ ดอกแบบนี้ ทีนี้เราจะมาเพิ่มเติมค่ะ เตรียมริบบิ้นสีที่เราชอบ ความยาวประมาณ สิบสอง เซนติเมตร เช่นกันค่ะ แบบนี้ตัวนี้ไม่ได้ใช้กากเพชรใสนะคะ สอด เอาด้านที่เป็นกากเพชรหันขึ้นมาด้านบน นี่ค่ะ สอด มุมเดิม ให้โผล่มานิดนึงประมาณนี้นะคะ เพื่อป้องกันการหลุดง่ายเนาะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ถ้าใคร แน่นหรือว่ามันกระชับเกินไปเราก็ใช้ แหนบช่วยเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดครบทั้งสี่เส้นแล้วในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำกลีบด้านข้างกัน นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ บิดริบบิ้นมาอย่างนี้ค่ะ เอาลงอย่างนี้นะคะ เอาลงมุมนี้แล้วก็กดไว้เบาๆ แล้วก็บิดริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้แล้วก็สอด สอดลอดมาตรงนี้ เรากดตรงนี้ไว้เบาๆนะคะ เพื่อป้องกันการถอยกลับมาด้วย สอดค่ะ นะคะ ดึงด้านล่างค่ะ เพราะอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นของเส้นนี้เนาะ ค่อยๆดึงมา ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เส้นที่สองค่ะ แบบนี้ เอาลงนะคะ ลง แล้วก็บิดขึ้น แล้วก็สอดเลยค่ะ สอดลอดตามเส้นนี้มาเลย ถ้าใครสอดยากใช้แหนบช่วยได้เลยนะคะ ก็จะออกมาด้านนี้ ที่นี้ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ ดึงลง แล้วก็บิดขึ้นมาแบบนี้ สุดท้ายค่ะ แบบนี้วืบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดลอดมา ตัวนี้ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวกลัวตัวกลัวตัวนี้จะถอยออกมาด้วย ประมาณนี้ค่ะ ถ้าตัวนี้ถอยออกมาด้วยแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ มีการตกแต่งแบบนี้ก็ได้อ่ะ อ่า เพราะว่าเขาถอยไปด้วยเนาะเมื่อกี้เนาะ อ่า ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ค่อยๆดึงจัดกลีบ ทีนี้ด้านข้างเราก็แล้วแต่จะตกแต่งนะคะ อืม สวยมากเลย เดี๋ยวแม่นี่จะตัดออกเลย ยิง